ตอนนี้จะขอพูดถึงอานิสงส์กฐินย่อๆนะ อานิสงส์ในการถวายกฐิน หรือว่าบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทถวายสังฆทาน สังฆทานวันนี้ก็เป็นสังฆทานของกฐิน การถวายสังฆทานทุกอย่าง มีผลควบกับกฐิน เพราะเป็นวันของกฐิน อานิสงส์ที่พึงได้รับ ตามที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่า ถอยหลังจากกลับนี้ไปก็สิบเอ็ดกลับ พระพุทธเจ้าของเราเอง เกิดเป็นคนจนมากที่เรียกว่ามหาทุกตะ และเป็นคนรับใช้ของคหบดีเดี๋ยวก่อนโยมเขาติดตามหน่อยนะ มีวันหนึ่งพระพุทธเจ้าทรงพระนามว่าพระสมมุตระเกิดเวลานั้น ท่านเทศอานิสงส์กฐิน ท่านบอกว่าคนที่ถวายพระกฐินทานครั้งหนึ่งในชีวิต ถ้าตายจากชาตินี้ไปแล้ว ถ้าบุญอื่นไม่ช่วยนะ ไม่มีบุญอื่นช่วย เอาเฉพาะอานิสงส์กฐิน ทุกคนผู้ชายจะเกิดเป็นเทวดา ผู้หญิงจะเป็นนางฟ้า เกิดที่เป็นเทวดานางฟ้านั้นห้าร้อยชาติ ความจริงต้องเกิดห้าร้อยชาติก็ไม่ได้กลับมาโยมเพราะเวลานี้คนตั้งตั้งใจเพื่อนิพพาน ก็ไปนิพพานก่อนแน่ ต่อมาเมื่อบุญยศลงมา เป็นเทวดาเป็นนางฟ้าห้าร้อยชาติแล้ว ลงมาเป็นมนุษย์ เกิดเป็นพระเจ้าจักรพรรดิปกครองโลกอีกห้าร้อยชาติ พอต่อมาเมื่อพระเจ้าจักรพรรดิครบห้าร้อยชาติแล้วก็เป็นพระมหากษัตริย์ปกครองประเทศห้าร้อยชาติ เพื่อเป็นกษัตริย์ห้าร้อยชาติแล้วก็มาเกิดเป็นมหาเศรษฐีห้าร้อยชาติ เป็นคหบดีห้าร้อยชาติ ขอโทษเป็นมหาเศรษฐีห้าร้อยชาติเป็นอนุเศรษฐีห้าร้อยชาติ มหาเศรษฐีนั้นต้องมีทรัพย์ตั้งแต่สิบโกฏิขึ้นไปจึงเรียกมหาเศรษฐี อนุเศรษฐีก็มีทรัพย์ตั้งแต่สี่สิบโกฏิขึ้นไปเรียกว่าอนุเศรษฐี ถ้าเป็นคหบดีห้าร้อยชาติมีเงินต่ำกว่าสี่สิบโกฏิ ถ้าอาตมามีความเข้าใจว่าบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททุกคนที่นั่งที่นี่ รับอานิสงส์กฐินไม่ทันหมดทุกคนไปนิพพานหมดก่อน ไปนิพพานก่อนแน่นะ ดีไม่ดีก็ชาตินี้แต่ไปเยอะชาตินี้อย่างน้อยๆก็ ที่นั่งอยู่ที่นี่ก็เห็นจะเป็น เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อีกเปอร์เซ็นต์เก็บไว้ก่อนไว้ดูโลก <laughs> กี่เปอร์เซ็นต์ใครรู้ไหมดร.ปัญญา มันพูดมาก ให้มันพูดต่อไปอีก <laughs> ขอญาติโยมตั้งใจว่าตั้งใจจะหลังจากถวายไปแล้วนะ หลังจากถวายของแล้วนี่เขาอธิษฐาน ให้อธิษฐานยึดโดยตรงว่าข้าข้าพเจ้าโดยอานิสงส์การทานถวายกฐินนี้ ขอให้เป็นปัจจัยข้าพเจ้าเข้าถึงนิพพานในชาตินี้ ถ้าบังเอิญบารมียังไม่ถึงต้องเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะสงสาร ก็ขอคำคำว่าไม่มีจงอย่าปรากฏกับข้าพเจ้า นั่นหมายความว่าเกิดขึ้นมาแล้วต้องการอะไรมันมีทุกอย่าง อย่างพระอนุรุต พระอนุรุตท่านประกาศตามนี้ว่าถวายทานทุกครั้งท่านฉันว่าขอคำว่าไม่มีจงอย่าปรากฏข้าพเจ้า มาชาติหลังที่สุด มันก็มีทุกอย่าง